วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งป้ายไฟกระพริบโซลาร์เซลล์อย่างละเอียดกันครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการเตรียมเสาขนาด สองจุดห้า ถึง สาม นิ้วครับนำแผงโซลาร์เซลล์สวมเข้ากับเสา จากนั้นใช้ clamp รัดทั้งสองตัวให้แน่นหนา ตรวจสอบให้แน่ใจว่าแผงโซลาร์เซลล์ยึดติดกับเสาอย่างมั่นคง และหันรับแสงได้ถูกต้อง ขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งป้ายสะท้อนแสงส่วนบนครับ นำน็อตใส่เข้าไปในร่องด้านหลังป้ายทั้ง สี่ จุด จากนั้นนำป้ายไปวางบนเสา แล้วใส่ตัวประกบ clamp ตามลงไป ปิดท้ายด้วยการใส่น็อตตัวเมียต่อจากตัวประกบ clamp และขันน็อตทั้ง สี่ ตัวให้แน่น เพื่อยึดป้ายให้มั่นคง ไม่ขยับเขยื้อนครับ สำหรับป้ายสะท้อนแสงไฟกระพริบส่วนล่าง ขั้นตอนการติดตั้งจะเหมือนกับป้ายส่วนบนทุกประการครับ ใส่น็อตเข้าไปในร่องด้านหลังป้ายทั้ง สี่ จุด วางป้ายบนเสา ใส่ตัวประกบ clamp และขันน็อตตัวเมียทั้ง สี่ ตัวให้แน่น เพียงเท่านี้ ป้ายของคุณก็จะถูกติดตั้งอย่างแข็งแรงสมบูรณ์ครับ หลังจากติดตั้งป้ายและแผงเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสำคัญคือการต่อสายจากป้ายไฟกระพริบและแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับกล่องควบคุม ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ต่อสายอย่างถูกต้องและแน่นหนา เพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างสมบูรณ์ครับ เมื่อการติดตั้งเสร็จสิ้นขั้นตอนแล้ว คุณสามารถกดปุ่มเปิดการทำงานได้ทันที ไฟกระพริบก็จะเริ่มทำงาน เพื่อเพิ่มความปลอดภัย และโดดเด่นให้กับพื้นที่ของคุณ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้งแล้วครับ ง่ายใช่ไหมครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถติดตั้งป้ายไฟกระพริบโซลาร์เซลล์ได้ด้วยตัวเองแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ปลอดภัย หายห่วง ต้องร้านไทยจราจร